ทุกคน ตอนนี้อ่าสินค้าที่ผมบอกว่าผมจะ เอามาขาย ก็มาถึงแล้วครับทุกคนก็ คือรถโมเดลหรือ อ่ารถจิ๋วเอาไว้โชว์หรือเป็นที่ระลึกทุกคนก็คนที่สะสมก็จะชื่นชอบมากทุกคนก็ คือจะเป็นเหล็กทั้งคันนะทุกคนเนี่ยคือเป็นเหล็กเป็นเหล็กอลลอยครับผมทั้งคันก็สำหรับสะสมครับผมก็จะไป สัญสัญลักษณ์ของบ้านเราเนาะก็มีทั้งเจ็ดประจันบานเนาะทุกคน ก็ตอนนี้มามาถึงแล้วก็ จริงๆมีโตโยต้ากับ อ่าเล็กซัสนะครับผมแต่จริงๆมันคล้ายๆกันทุกคน คือสามารถเปิดประตูได้ เปิดประตูได้ทั้งหมดเลยทั้ง ทั้ง อ่าสี่ประตู สี่ประตูเลยครับผมทุกคนก็คุณนายบอกว่า <laughs> คุณนายมาจำหน่าย ก็ใครสนใจก็นี่เลยครับผม อ่าไว้ตั้งโชว์ไว้โชว์ บนหัวนอนไว้ใส่ตู้โชว์คือส่วนตัวผมเป็นคนชอบรถโมเดลทุกคน คือรถโมเดลนี้ทุกคนถ้าถ้าใครสะสมก็จะรู้ว่าก็มีราคาเหมือนกันก็ก็ ก็แพงอยู่เหมือนกันทุกคนอย่างคันเล็กๆนี่ก็สองสามร้อยอะทุกคนนึกออกไหมก็คันนี้อยู่ที่ราคา อ่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผมทุกคนก็ผมก็ได้กำไรก็ไม่เท่าไหร่ครับก็ อ่าซื้อนมให้เด็กๆสักสอง สองกระป๋องถึงสองกระป๋องกว่าๆครับผมทุกคนก็ผมรับมาก็หกร้อยแล้วทุกคน เนาะก็ผมขายเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับผมทุกคน เพราะว่าอ่าพวกรถพวกนี้คือสามารถไปเช็คในเน็ตได้ทุกคนก็ราคาก็อยู่ประมาณเนี้ยคืออันนี้มันมันมันจะเหมือนจริงมากๆทุกคนก็จะสวย แต่จริงๆ จริงๆเราเอา เอาเอาตรงนี้ออกใช่ไหมมันก็จะเป็นไฟ เป็นไฟหมายความว่าจริงๆเราก็ อ่าเนี่ยเนี่ยทุกคน อ่ามันเป็นไฟยังไงเดี๋ยวนะ อ่ายังไงซ่อม <coughs> เดี๋ยวผมออกออกออกให้เลยครับทุกคน เนี่ยเอาเอาตรงนี้ออกใช่ไหม อ๋อมันต้องอันนี้ทุกคนมันจะต้อง <laughs> ตั้งกับพื้นอ่าเนี่ย เนี่ยมันก็จะมีไฟ แต่มันก็แค่มีกิมมิคเฉยๆทุกคนแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไว้ อ่าโชว์ไว้แต่งบ้านหรืออะไรมากกว่าทุกคนก็เนี่ยประตูเปิดได้เหมือนที่ผมบอก ประตูก็สามารถเปิดได้ ก็จะ อ่าเขาเรียกอะไรนะ ไปฝาก ไปฝากลูกฝากหลานได้หรือถ้าเอาไปสะสมก็ได้ทุกคนก็เป็นรถโมเดลเนาะก็คุณนายเขา <laughs> มาดเข้มขายอยู่ก็บอกว่าพ่อ ทุกคนก็ทุกคนสามารถสั่งสั่งซื้อมาได้เนาะก็ อ่าส่ง ส่งอ่าถ้าใครเอากี่คันอะไรยังไงก็อ่าส่งมาในไลน์เนาะในไลน์ที่ที่ผม อ่า ทิ้งไว้ในใน ในท้ายคลิปนี้เนาะก็คือเป็นไลน์ไลน์สามารถคือเป็นไลน์ ก็ อ่าตอนนี้สินค้ามามาแล้วก็คือตอนนี้สินค้ามาทั้งหมดอ่า อ่าเท่าไหร่ เจ็ดคันเจ็ดแปดคันครับผมทุกคนก็ ก็ถ้าเกิดว่า สินค้าตอนนี้ถ้าจะ ก็สั่งมาเรื่อยๆได้ครับคุณนายบอกว่าเขาขายเขาขายได้ตลอด <laughs> ทุกคน เอ่อโอเคผมก็เนาะก็คือที่ผมทำสินค้าก็คืออยากจะทำอะไรที่ผมชอบชอบด้วยทุกคนการที่จะให้ผมไปขายพวกครีมพวกอะไรผมก็ไม่ถนัดนะทุกคนแล้วผมก็ไม่ชอบแล้วก็หลายๆอย่างนะและส่วนนี้ผมเป็นคนสะสมอยู่แล้วผมเป็นคน สะสมพวกพวกรถโมเดลพวกอะไรต่างๆอะไรเงี้ยทุกคน ก็ก็ผมก็ชอบเรื่องรถตู้เผื่อในอนาคตเผื่อมีตังอาจจะซื้อรถตู้ <laughs> รถตู้เพื่อจะขนเด็กๆก็ได้นะเออนะทุกคนนะอืม ก็ตอนนี้คุณนายเขาก็อ่ารอออเดอร์อยู่นะใช่ไหมคุณนายก็เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้ตรงอ่า ท้ายคลิปนะทุกคนนะทุกคนดูคุณนายนี่คุณนายมาดเข้มคุณนาย คุณนายเธอมาดเข้มนะเธอขายของเนี่ย <laughs> คุณนายเธอต้องช่วยกันขายของนะเธอเนี่ยฮะ เราต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะไปหมดเลยนะจะบอกให้ <laughs> คือตอนแรกทุกคนผมก็ไม่รู้ผมจะขายอะไรใช่ไหมแต่แต่นี่มันก็ราคาสูงอะรับอะต้นทุนมาสูงมากเลยทุกคนแต่คือผมเหมือนที่ผมบอกผมชอบอะโอเคครับทุกคนก็ถ้าใครสนใจยังไงก็อ่า ส่ง อ่า ส่งส่งส่งสลิปมาที่ ไลน์นะแล้วก็อ่าเขียนที่อยู่เนาะเขียนที่อยู่มาที่ ไลน์ แล้วเดี๋ยวผมจะจัดส่งนะทุกคนเนาะก็ค่าส่ง จริงๆอ่าค่าส่งไม่เป็นไรครับผมทุกคนก็เดี๋ยวผม ผม ซองค่าส่งค่าส่งไม่รู้เท่าไหร่เนี่ย พ่อก็ไม่เคยส่งเหมือนกัน <laughs> ทุกคนผมก็ไม่เคยส่งอ่ะ ก็ก็เอาเป็นว่าล็อตแรกนี่ผมค่าส่งฟรีนะทุกคนเนาะค่าส่งฟรี นะคุณนาย นะคุณนาย คุณนายบอกว่า <laughs> ตามใจพ่อ <laughs> ตามใจพ่อ ก็โอเคครับทุกคนก็สามารถอ่า สั่งสั่งมาได้เนาะสั่งมาในไลน์ได้เนาะไม่จำกัดนะคุณนายเนาะใครจะสั่งกี่คันก็แล้วแต่เนาะ สั่ง <laughs> กี่คันหนูก็ส่งได้ทั้งหมดใช่ป่ะโอเคก็ทุกคนก็เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้วันอะไรอะวันศุกร์ใช่ไหม วันศุกร์เดี๋ยวเราไลฟ์สดวันไหนอะ เราอาจจะไลฟ์ไลฟ์พรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้เราไลฟ์สดนะโอเคครับผมก็ขอบคุณมากๆเนาะทุกคนที่อุดหนุนก็ ทุกอย่างที่ผมหารายได้ก็เป็นค่าใช้จ่ายใน ต่างๆที่บ้านผมเนาะเพราะว่าผมมีรายละเอียดต่างๆที่ผม มันไม่ต้องมาเล่าให้ฟังนะทุกคนเนาะมันมันมีเยอะ <laughs> คุณนายคุณนาย อืม ดูดิ อืมคุณนายบอกว่าอืมหนูดีใจนะที่พ่ออืมหารายได้แล้วอืมก็ใช่นี่คุณนายเราต้องช่วยกันนะเธอก็ต้องช่วยกันนะเธอต้องขายเธอต้องมาเซลล์ขายรถเก่งนะคุณนายเธอวันนี้อุตส่าห์แต่งตัวเป็นเซลล์ขายรถ <laughs> เกิน โอเคครับขอบคุณมากครับผมทุกคนก็ ทักมาในไลน์เนาะทุกคนเนาะว่ายังไงโอเคครับขอบคุณครับ